สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่8เหรียญนะคะ8เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าการฝึกฝนการพัฒนาการเรียนรู้นะคะ หรือความมุ่งมั่นความตั้งใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ดูเหมือนเช้าวันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับบางเรื่องราว หมกมุ่นอยู่กับการงาน หมกมุ่นอยู่กับการหาเงิน หรือหมกมุ่นอยู่กับการเรียนก็ได้ด้วยนะคะ8เหรียญเนี่ยเรียกว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้ว การเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักค่ะ หรือการเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าบางคนเนี่ยจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายการเงินในช่วงนี้อาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะ คุณผู้หญิงการเงินอาจจะหมดไปกับข้าวของนะคะนะของสวยๆงามๆครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับแฟ เสื้อผ้านะคะ สิ่งต่างๆ บางคนอาจจะลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการ เขาเรียกว่า เสริมโงเ่เฮงนะคะ ให้กับชาววันอาทิตย์ก็ได้ด้วยเช่นกัน และราชินีพระจันทร์เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของคำว่าความคิดไอเดีย การจัดการการวางแผนงานออกแบบงานเขียนแบบนะคะนะก็ได้ด้วยเกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆก็ได้นะคะ Justice นะคะนะดูเหมือนจะมีความรอบคอบมากขึ้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไร ชาววันอาทิตย์มีในเรื่องของการจัดการการวางแผนนะคะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว หรือ Justice เนี่ยบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเรียน การสอบ การแข่งขันนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บางคนมีดวงของการได้บรรจุงานนะคะ สอบติดนะคะ ได้เป็นข้าราชการนะคะ หรือ Justice เนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยนะ ชาววันอาทิตย์เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์นะคะ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ มักจะมีในเรื่องของคำพูดนะคะนะ หรือคำแนะนำสิ่งต่างๆที่ดีให้กับคนรอบข้าง บางคนเป็นหมอดูได้นะคะ เรียกว่าเป็นศิลานีความรักให้กับคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะ แต่พอปัญหาของตัวเองมักจะเอาตัวไม่ค่อยรอดนะคะ ส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะ ใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ ช่วงนี้โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเล็กจากความฝันตัวเล็กจากเอกสารค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้รักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆนะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่ หันมาใส่ใจดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันบ้างนะคะ เดี๋ยวคนรักของคุณอาจจะกำลังน้อยใจคุณอยู่นะคะ คนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าโสดแบบมีคนคุยๆก็แล้วกันนะคะ สถานะไม่ชัดเจน สุขภาพนะคะ เช้าวันอาทิตย์วันนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกล้วยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ใครที่นั่งทำงานนานๆ อยู่กับหน้าจอคอมนานๆนะคะ ปวดห้องน้ำแล้วไม่ค่อยจะไป อันนี้ต้องระวังนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่จิตวิญญาณจะบอกอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างในวันนี้ค่ะพักก่อนดีไหมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ อะไรที่เหนื่อยนักก็พักก่อนนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข2และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่9เหรียญหรือไพ่ราชินีเหรียญนะคะ อันนี้บ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ เรียกว่าอาจจะมีคำว่าโชคเข้ามา บางคนการเงินได้มาจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตเงินออม เงินสหกรณ์ เงินธกส.นะคะ7ถ้วยนะคะ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างในช่วงนี้ และ7ถ้วยอะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะ ต้องลดละเลิกบ้างนะคะ เรียกว่าบางคนนี่ชอบเก่งนะ ใช้เงินเก่งนะคะ หาเก่งใช้เก่งเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ9ถ้วยนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่การเงินตึงๆนะคะ แต่ชาววันจันทร์เนี่ยเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า9ถ้วยนี้รายล้อมไปด้วยของกินนะคะ แต่ไม่ค่อยพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่การงานมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายมียอดออเดอร์นะคะ ยอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามา หรือถ้าโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ เกตุทอมดีนะคะ จะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้บางคู่นะสำหรับคนที่มีคู่อาจจะดูเหงาๆนะคะ รักช่วงนี้มันดูเหงาๆหรือบางคนอาจจะมีรักที่เป็นความลับนะคะ รักที่ไม่สามารถเปิดเผยสถานะได้โสดก็ไม่ค่อยจะสนิทซะด้วยสิสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้จุกเสียดแน่นท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ เธอควรออมเงินไว้บ้าง อนาคตจะได้ไม่ลำบากนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข9มีเลข7และเลข9ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารห้าไม้เท้าวุ่นวายไปหมดกันเลยทีเดียวนะคะ ยุ่งอีลุงตุงนางปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ปัญหาที่ดูเหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบนะคะ แล้วห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเครียดกับคน เครียดกับงานนะคะ เครียดกับปัญหานะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของคำว่ากฎแห่งกรรม ทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ทำผิดทำไม่ดีต้องรับในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เรียกว่าทุกๆอย่างเกิดขึ้นจากพฤติกรรมและการกระทำของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ The World นะคะ สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองนะคะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ เรียกว่าเรียนรู้ประสบการณ์นะคะ ใหม่ๆนะคะ ฝึกฝนพัฒนานะคะ อย่าย้ำอยู่กับที่ อย่าอยู่กับที่เดิมนะคะ ไพ่ The World เนี่ยบางคนชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ได้นะคะค้าขายออนไลน์ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะติดต่องานกับลูกค้าทางไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าวันนี้ชาววันอังคารอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันเกิดขึ้นเดินทางไปทำบุญนะคะเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้ด้วยการงานนะคะมีปัญหามีอุปสรรคมีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจเข้ามาทุกอย่างต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะแล้วมันก็จะผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะส่วนการเงินนะคะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาแต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลมีโชคจากออนไลน์มีโชคต่างถิ่นต่างแดนนะคะเรียกว่าการเงินเนี่ยบางครั้งหามาไม่พอจ่ายนะรายรับไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายนะคะหนี้สินก็รุมเร้าด้วยนะบางคนส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะผูกพันกันห่วงใยกันแต่บางทีก็คุยกันไม่ค่อยเข้าใจเอาซะเลยนะคะคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจหรืออาจจะมีคนคุยในออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะบางคนนะคะก็เรียกว่ารักครั้งเก่าๆมีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมาด้วยค่ะสุขภาพวันนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวค่ะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันอังคารบ้างในวันนี้นะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเองเพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวนะคะที่ไม่มีใครนำไปจากเธอได้นะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข0มีเลข1และเลข2ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธ4ไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้นะคะก็เรียกว่าโอกาสสิ่งดีๆนะคะนะการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ4ไม้เท้าบางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่างานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานสังสรรค์นะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักได้นะบางคนสืบทอดธุรกิจกิจการนะคะต่อจากครอบครัวหรือว่าบางคนอาจจะมีธุรกิจกิจการเล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ค่ะช่วงนี้นอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะบางคนนี้เรียกว่าถ้าค้าขายนี่ค้าขายอาหารช่วงโต้รุ่งช่วงค่ำๆได้นะคะหรือ8ถ้วยเนี่ยบางคนมีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางต่างถิ่นต่างแดนเดินทางต่างจังหวัดเดินทางช่วงเช้ามืดนะคะเดินทางช่วงค่ำๆด้วยนะคะ6เหรียญนะคะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปทำบุญนะคะเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเช่นกันเรียกว่าเดินทางแล้วจะโชคดีเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะการงานมั่นคงดีนะคะเรียกว่าการค้าการขายไม่เงียบไม่ซบเซามีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนการเงินนะคะใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวหรือจากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากความฝันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แต่บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันทำให้นอยๆกันอยู่บ้างเหงาๆบ้างเท่านั้นเองค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสด อันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ มาดูนะคะว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันพุธในวันนี้บ้างค่ะ เธออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างนะคะกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข4มีเลข8และเลข6ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสราชินีเหรียญนะคะ รับทรัพย์รับโชคนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ The Moon นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะภาวะพะวงกังวลใจห่วงหน้าห่วงหลังกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือยังมาไม่ถึง หรือไพ่ The Moon เนี่ยบางคนอาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีเรื่องราวดีๆ ขอให้มีปาฏิหาริย์เข้ามาขออย่างเดียวไม่ได้นะคะ ตัวเราเองต้องลงมือทำด้วยนะ แล้ว The Moon เนี่ยมันจะเด่นสำหรับผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนนะคะนะพริตตี้เด็กดึงเด็กดื่มนะคะ งาน PR นะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเพราะ The Moon เนี่ยเขาเรียกว่าสวยแบบลึกลับนะคะ สวยแบบน่าค้นหาสวยยามกลางค่ำกลางคืนด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้าช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ การงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูด งานติดต่องานเจรจานะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ หรือวันนี้นะคะ การงานบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในเรื่องของคำว่าการใช้ความคิดการจินตนาการวางแผนนะคะ เขียนแบบออกแบบนะคะ สิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานนะคะมั่นคงดีนะคะ ส่วนการค้าขายนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าโปรโมชั่นใหม่ๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆนะคะ เข้ามาเพื่อที่จะสร้างนะคะ แรงดึงดูดให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากความฝันนะคะ หรือจะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ มันดูเหงาๆไปบ้างนะคะพูดคุยกันบ้างนะคะ มีอะไรไม่เข้าใจกันปรับความเข้าใจกันจูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันนะคะ จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรัก หรือวันนี้ชาววันพฤหัสบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้ป่าช้าใกล้วัดด้วยนะคะ บางคนสายมูนะ The Moon เนี่ยนะคะ มักจะมีในเรื่องของคำว่าสายมูเข้ามานะคะสุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ The Moon จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนนะคะ โรคซึมเศร้า โรคแพนิค โรคไบโพล่านะคะ โรคส่วนตัวสูงนะคะ อย่าเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว ออกไปเจอพบปะผู้คนบ้างนะคะ มันจะมีแนวคิดมีไอเดียมีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันพฤหัสบ้างค่ะ อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังทำให้เธอเติบโตนะคะ ทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างมา2ใบเลยนะ ชาววันศุกร์นะคะไพ่6ดาบนะคะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำหรือว่าเดินทางไปตามหมู่เกาะได้นะเดินทางแล้วจะมีโชคเดินทางแล้วจะรับทรัพย์นะคะบางคนมีงานอบรมงานประชุมงานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของการแบ่งงานกันนะคะนะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะมีบ้างความเหนื่อยความวิตกกังวลนะคะบางครั้งรู้สึกท้อแท้รู้สึกหดหู่ใจเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหลือเกินช่วงนี้นะคะอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครแต่ด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะทำให้เรียกว่ายังต้องลุกขึ้นมานะคะอยู่กับสังคมอยู่กับคนรอบข้างอยู่นั่นเองนะคะการงานเนี่ยนะคะ เรียกว่าใครจะเปลี่ยนใครจะย้ายมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะแต่ถามว่าปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานมีไหมมีนะคะค่อยๆแก้ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะแต่ทุกๆอย่างบางทีมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะหรือวันนี้ชาววันศุกร์นะคะอาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกทำให้เกิดความนอยๆนะคะบางคนดิ่งกับความรู้สึกก็ได้ด้วยนะคะแล้ว5ถ้วยอาจจะมีในเรื่องของคำว่างานขาวดำเข้ามานะคะข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนการเงินนะคะใครที่รู้สึกว่าการเงินนี้มันตึงจังมันแย่จังนะคะเรียกว่าการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ6ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าเวลาเวลาจะเป็นผู้คลี่คลายปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆบางคนมีสภาวะความเป็นผู้นำต้องดูแลลูกน้องต้องดูแลบริวารต้องดูแลครอบครัวนะคะก็เลยอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเงินมันจะพอไหมมันจะเคลียร์นี้ได้ไหมมันจะใช้ตรงไหนก่อนนะคะแล้วพวกไพ่สามเหรียญเนี่ยมีโชคเข้ามาด้วยนะคะตัวเล็กจากเอกสารตัวเล็กจากคนตายจะให้โชคนะคะเรียกว่าการเงินบางคนสามเหรียญอ่านได้ถึงการจำนองจำนำนะคะการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะหรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันรักๆเลิกๆตัดกันยังไม่ขาดค่ะส่วนคนโสดเนี่ยโสดแบบมีคนคุยเข้ามาเรียกว่าทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าเลยนะแต่บางคนอาจจะยังไม่ลืมคนเก่านะคะเรียกว่ายังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่เลยเนาะยังไม่พร้อมที่จะ move on หรือว่าเปิดใจให้กับคนใหม่ สุขภาพนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของปวดไหล่นะคะปวดไหล่ปวดบ่าตึงๆช่วงต้นคอนะคะแนะนำว่าให้ไปนวดให้ไปทำสปานะคะอาจจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นหรือบางคนถ้าเดินทางนะคะลงรถนะคะขึ้นรถลงเรือก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าเมาคลื่นนะคะเมารถเมาเรือก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันศุกร์บ้างค่ะ ออกไปช้อปปิ้งสิเธอจะได้ของถูกใจกลับมานะคะการช้อปปิ้งก็เป็นการผ่อนคลายเหมือนกันแต่ก็ต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยก็แล้วกันนะคะหรือว่าใครที่อยากจะออกไปแก้เคล็ดนะคะเสริมดวงตัวเอง ไปปล่อยนะคะปล่อยกุ้งหอยปูปลานะคะสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะจะเป็นการเสริมดวงนะคะปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข3และเลข5ค่ะ ลืมเลขหน้าไพ่ไปเลยนะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะชาววันเสาร์10เหรียญนะคะ10เหรียญไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับอสังหาทรัพย์สินนะคะนะหรือการเงินนั่นเองนะคะก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามามีรายได้ที่ดีเข้ามาหรือจะมีคนเข้ามาสนับสนุนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะมีดวงของการได้เดินทางนะคะไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือไพ่พระสังฆราชเนี่ยตัวคุณเองอาจจะเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหานะคะให้กับบุคคลอื่นก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทำงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนานะคะหรือไพ่พระสังฆราชบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นะคะวันนี้คุณอาจจะได้เจอนะคะกับคนที่เรียกว่ามีความรู้นะคะนะเป็นครูบาอาจารย์นะคะมีความรู้เฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่คุณมีความสงสัยนะคะหรือว่าเกิดความไม่เข้าใจด้วยนะคะ2ถ้วยนะคะจะได้พบเพื่อนใหม่นะคะนะจะได้พบมิตรใหม่นะคะจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆให้นั่นเองการงานวันนี้ก็เรียกว่าราบรื่นเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะแล้ววันนี้บ้านนะคะนะหน้าบ้านตัวบ้านนะคะหน้าร้านค้าบนโต๊ะทำงานปัดกวาดทำความสะอาดให้ดีนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยเสริมโง่เฮงให้ด้วยนะคะส่วนการเงินนะคะใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือบางคนการเงินในช่วงนี้หมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่นะคะนะทำบ้านใหม่ปรับปรุงบ้านใหม่นะคะต่อเติมกิจการร้านค้านั่นเองค่ะหรือถ้าในเรื่องของโชคลาภมีไหมมีนะคะโชคลาภจากบ้านเลขที่จากคนรักค่ะถ้าในเรื่องของความรักโดยภาพรวม2ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะบางคู่มีโอกาสได้จูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆเข้ามาให้ค่ะสุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูนะคะว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะ ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดนะคะก็คือร่างกายของเธอจงดูแลเขาให้ดีนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0มีเลข5และเลข2ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ